ก็เลยได้ไปอยู่วัดที่เราก็ไปอยู่วัดหลวงพ่อโพงบาดปราสาทเพิ่นสามร้อยห้าสิบไร่วัดหลวงพ่อโพงอุบลแล้ววานีกุฏิแต่ละหลังอยู่ในป่านั่นเธอไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ไฟฟ้าให้มีแต่อยู่ศาลาให้ใส่แต่เทียนใหญ่คือเบิ้งบาด มันโกนหัวนุ่งผ้าขาวบัดนี้อยู่กุฏิองค์ละหลังบ่ให้นอนน้ำกันจากเพื่อนเยอะๆจากคนย่องหลายๆจากคนแซวหลายๆจากสวัสดีครับต้องการฟังเพลงอะไรขอนะครับมาอยู่วัด บ่มีไผมาขอฟังเพลง มิตรจิลีมิตรคือวัดนี่แล้วบัดนี้เขาไปกุฏิที่ละบัดนี้ทำวัดแรงแล้วสามทุ่มครึ่งฮอดกุฏิเท่านั้นใหญ่เอ้ยจุดไปขีด บึงเทียนนางมิตรจิลีเอาพ่อข้าวขางกุฏิกอกกอกกอกตุ้มฮึ อีหยังน้อบาด เอาไฟสายไปส่องเบิ่งคือบ่มีหยังนะเขามานั่งใหม่กอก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 ปึ้ง สองเถื่อเลยเอาไฟสายแง่งเบิ่งอีกบ่มีหยังความคิดมันว่าเลยบัดผี คือหลอกกูไว้แท้ผี บ่เท่านั้นในนกเข้าแมวมาเสริมอีก มาจับงาไม่อยู่ไกลๆกุฏิเฮาก็มาถ่วงเฮาอีก โอ้ยผีเด็กหน่อยก็มาหลอกกูอีกอะเนาะ สองมือบ่ได้นอนแล้วใหญ่เอ้ยบ่หยังนอนกัน นอนบ่หลับแล้วไต่ไฟนอนเบิดคืนบาดนี้ถ้าฟังแต่เสียงระฆังตีสาม พอตอนระฆังตีสามปั๊บถือไปใช้แล่นเลยหอดสลาพุด ใหญ่เอ้ยงูเห่าก็ทอแขนพี่จีเจ็บก็ทอปูมือพี่บ่ระวังในละก็เซ็ตที่ละสองมือนอนบ่ได้ใหญ่มันบาดจะได้กูเมื่อบ่บวช บ่ม่วนจักเม็ด เอ้ย กูเมื่อ เมื่อคือนอนผู้สาว สันเขาแล้วกำลังสิเมื่อเน่นหน่อยๆพันยางมาเดี๋ยวเบิ่งเน่นโอ้กูตัวหน่อยเลยวะเน่นครับเน่นครับอยู่วัดไหนครับ ยางไปถามเน่น
ผมอยู่วัดนี่แหละครับ
ผมมาสองมือคือบ่เห็น
ผมมายามแม่ใหญ่ครับ แม่ใหญ่ป่วยครับเพิ่นไข้แหน่ผมก็เลยลบมาครับ
เน่นพักกุฏิหลังใดครับ
สุดผุดครับ
อุ้ยเห็นไก่กูกู เน่นบ่ยานผีบ่ครับ
ไม่ไม่ก็ย่านอยู่ครับอยู่ไปอยู่มาก็เพนก็จับผีออกงานปีใหม่ที่เธอได้หรอกครับ
โอ้ยกูก็โง่กว่าเน่น ใหญ่เอ้ยเครียดให้เจ้าของโง่กว่าเน่น อ่านประวัติหลวงปู่มั่นหลวงปู่ซ่าหลวงปู่เสามีแต่เอาผีเป็นอาจารย์ เอาเสือเป็นอาจารย์บวชเพื่ออะไรเพื่อพ้นทุกข์พ้นทุกข์ทำไมฉันมือเดียวฉันให้มันทุกข์กลัวผีเข้าประชาทำไมเข้าให้มันทุกข์ปลดเป็นบ่อบาดขึ้นฮอดผู้สาวบอกขึ้นฮอดทุกข์บ่ทุกข์ปลดเป็นบ่อบาดใหญ่เอ้ยบาดอ่านประวัติหลวงปู่มั่นหลวงปู่นันหลวงปู่มั่นอยู่ปราสาทผีหลอกจนเศร้ายานผีแล้วบาด เข้าป่าพระธุดงค์บ่แม่นหยังเด้ฝึกจิตเจ้าของเบิดเด้ย่างเข้าหาถูกเบิดเด้หลวงปู่มั่นเพิ่นก็ย่างเข้าป่าที่ขึ้นภูจังซี่แล้วไปหอดมองที่ดินทรายเห็นห้อยเสือต่อผี บุ้ยมันคือห้อยใหญ่ที่ สิบ่ขบคอเฮาบ่ ความคืนมันก็ว่าเลยตายคักๆเด้เฮามีลูกมีพ่อมีแม่เด้จึงมาตายให้เสือกินบ่มันว่าโลดน่ะนะ มันบอกว่าเศร้าจังซี่ปั๊บหลวงปู่มั่นเพิ่นฝึกมาก่อนแม่นบ่ล่ะฝึกย่านผีมาแล้วมันก็ว่าย่าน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 กูบ่ย่านเพิ่นก็สู้มาแล้วบัดนี้พอมันเว้าขึ้นมาตายเด้ตายก็สร้างเถียงเจ้าของมึงบอกกูย่านผีกูก็ย่านกับมึงล่ะ บอกกูมักผู้สาวกูจนเมื่อยกับมึงล่ะบอกกูทุกข์สารพัดเรื่องมึงนี่ล่ะมาตัวกูทุกข์เบิดล่ะกรรมเคยตายย้อนเสือตายโลด พอเถียงเจ้าของแล้วเทพบุตรได้ยินปลอมเป็นเสียงเสืออีดีเด้อ มวยมันคือมาไว้แดกว่ะ หลวงปู่มั่นกับจางกึบกึบคือตึงผู้กลางกดกึบ นางนางกึบเลยบาดนั่งได้บ่พอสิบห้านาทีแล้วบาดเสือกระดมมา มื่นตาขึ้นเบ้อ เอาลองขึ้นเบิ่งว่าไผสิเฮ็ดจังไหน ไผสิขึ้นจังไหนตอนนั้นเบ้ยตายแล้วคุณต้องบัดนี้บ่ พ่อแม่คุณจะได้ต้องบัดนี้ หลวงปู่มั่นเพิ่นเอาหยังยืด ตายคักกูบัดตายพุทโธ พุทโธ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  พุทโธตายคักแล้วบัดนี้พุทโธ พุทโธพุทโธ พุทโธ พุทโธ ยึดอันเดียวยึดอารมณ์เดียวฝึกมาแล้วตั้งแต่ย่านผีแล้ว ฝึกดึงเตียงสติดีๆยึดพุทโธเดียวจิตรวมวืด เข้าในกึบแน่นอึ้งตึงปักตัวยานอยู่ข้างนอกพุ่น นั่งจมเจ้าของที่แบบบุ้ยเจมันมึงตัวกูขัก ตัวกูมักสาวตัวกูย่านเสือเบิดกูแนว กูบ่เสือมึงอีกแล้วบักอันนี้ มื่นตาขึ้นเสือเสียนั่นกูว่าแล้ว ตัวกูอีหลี ว่าให้ไผว่าความคิดเจ้าของ บักความคิดดีๆไม่จักโตจะว่าอันความคิดขี้ห้ายนั่นเก้าสิบไอ้ความคิดดีอยู่ในเก้าสิบนี่มีแค่หาหกเท่านั้นนอกนั้นชั่วเบิดอ่ะเอ้ยหลวงปู่มั่นจะมามึงตัวกูมึงตัวกูเศร้ายานเสือเลยบัดนี้ย่างจงกรมแต่ละมือพุทโธพุทโธย่างไปย่างมาสองสามมือเสือนั่งโจโคอยู่ต่อหน้าความคิดแรงบ่สติสมบูรณ์บ่กูสิเว้าน้ำเสือมึงพากูย่านหลายมือละกูบ่ย่าน นางเว้าน้ำเสือเลยเสือ มองนี่มองขย่างจงกรมตัวไม่มองหากินจะได้พูดไปทั้งพูดไปเสือก็หมอบหมอบเต้นไป ตั้งแต่นั้นมาเพิ่นบ่เสือความคิดเจ้าของ นั่นคือผลทุกข์คนเรามันทุกข์หยังทุกข์กับผัวทุกข์กับลูกแม่นบ่ไผพาทุกข์กับเจ้าของมันไปยึดมัน